พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป หนึ่ง วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
สภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับการดำรงชีวิตของพืชและสัตว์ บริเวณต่างๆในท้องถิ่น เช่น สนามหญ้า ใต้ต้นไม้ สวนหย่อม แหล่งน้ำ อาจพบพืชและสัตว์หลายชนิดอาศัยอยู่ กระต่าย อาศัยอยู่บนพื้นดิน กินหญ้าเป็นอาหาร นก อยู่บนต้นไม้ บางชนิดกินแมลงและพืชเป็นอาหาร หอยทาก อยู่บนพื้นดินใกล้โคนต้นไม้ กบ เกาะอยู่บนใบบัว คอยจับแมลงกินเป็นอาหาร ปลา อาศัยอยู่ในน้ำ ไส้เดือนดิน อาศัยอยู่ในดิน เต่าบก อาศัยอยู่บนบก สระน้ำ มีน้ำเป็นที่อยู่อาศัยของหอย ปลา สาหร่าย เป็นที่หลบภัย และมีแหล่งอาหารของหอยและปลา บริเวณต้นมะม่วง มีต้นมะม่วงเป็นแหล่งที่อยู่ และมีอาหารสำหรับกระรอกและมด บริเวณที่แตกต่างกัน อาจพบพืชและสัตว์แตกต่างกัน เพราะสภาพแวดล้อมของแต่ละบริเวณจะมีความเหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของพืชและสัตว์ที่อาศัยอยู่ในแต่ละบริเวณ พืชแต่ละชนิดเจริญเติบโตอยู่ในแหล่งที่อยู่ที่แตกต่างกัน พืชบางชนิดเจริญเติบโตบนบก เช่น ต้นมะม่วง ต้นเข็ม ต้นพริก เราเรียกว่าพืชบก บางชนิดเจริญเติบโตในน้ำ เช่น สาหร่าย ผักตบชวา เราเรียกว่าพืชน้ำ นอกจากนี้ยังมีพืชบางชนิดขึ้นบนต้นไม้อื่น เช่นกล้วยไม้นะครับ สัตว์แต่ละชนิดดำรงชีวิตอยู่ในแหล่งที่อยู่ที่แตกต่างกัน สัตว์บางชนิดอาศัยอยู่บนพื้นดิน เช่น กระต่าย สุนัข มด บางชนิดอยู่บนต้นไม้ เช่น นก ลิง กระรอก เราเรียกสัตว์ที่อาศัยอยู่บนพื้นดินว่าสัตว์บก สัตว์บางชนิดอาศัยอยู่ในน้ำ เช่น ปลา กุ้ง หอย เราเรียกสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำว่าสัตว์น้ำ นอกจากนี้ยังมีสัตว์บางชนิดที่อาศัยอยู่ได้ทั้งบนบกและในน้ำ เช่นกบนะครับ ถ้าสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พืชและสัตว์อาศัยอยู่ มีการเปลี่ยนแปลง จะมีผลต่อการดำรงชีวิตของพืชและสัตว์ดังนี้นะครับ สภาพแวดล้อมที่อุดมสมบูรณ์ เปลี่ยนสภาพเป็น การถางป่าทำสนามกอล์ฟ เปลี่ยนสภาพเป็น การถางป่าเพื่อสร้างเขื่อน เปลี่ยนสภาพเป็น การถางป่าเพื่อทำไร่เลื่อนลอย เปลี่ยนสภาพเป็น การถางป่าเพื่อทำที่อยู่อาศัย เมื่อสภาพแวดล้อมซึ่งเป็นแหล่งอาหาร และที่อยู่อาศัยของพืชและสัตว์ถูกทำลาย พืชและสัตว์ในแหล่งที่อยู่อาศัยนั้นก็จะถูกทำลายไปด้วย ไม่มีที่อยู่อาศัย ไม่มีอาหาร ไม่มีที่ขยายพันธุ์ และในที่สุด พืชและสัตว์ก็จะสูญพันธุ์ไปนะครับ